ค่ะสวัสดีช่วงเช้าๆนะคะ วันนี้ พี่เพ็ญมาเก็บ มะม่วงที่คนอื่นว่ามันไร้ค่านะคะ แถวบ้านพี่เพ็ญเขาเรียกเขมรเขาเรียกสวายเจ๊กเนาะ เนี่ยค่ะ มันร่วงเยอะเลยที่บ้านพี่เพ็ญไม่มีใครกินเลย สมัยเด็กๆนะพวกพี่เพ็ญเก็บพวกนี้แหละค่ะ กินเป็น ถุงปุ๋ยถุงปุ๋ยเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เกลื่อนด้วยมะม่วงที่ ไม่มีคนรับประทาน แต่วันนี้พี่เพ็ญจะมาเก็บไปให้ให้ปลานะคะ คนไม่กินแต่พี่เพ็ญเอาไปให้ปลาดีกว่า ช่วงนี้จะประหยัดนิดนึง ไม่ซื้อหัวอาหารให้ปลา <laughs> จะให้ปลากินมะม่วงเนาะดูค่ะ เยอะเลยค่ะ มีแต่มะม่วงร่วงเลยเนี่ยกำลังเริ่มร่วงนะคะ ก็ ที่คน คนลาวเขาเรียกอะไรนะคะ บายโบกอะเนี่ยค่ะ ดูดิ ไม่มีใครกินอ่ะ เนื้อแดงๆสวยมากเลยค่ะ ตัว แล้วความหวานของเขาก็หวาน พี่เพนก็แปลกใจเหมือนกันทำไมเด็กๆสมัยนี้เขาไม่กินมะม่วงกัน สมัยพี่เพนนี่เก็บไปล้างกันเลยนะคะ เนี่ย เก็บไปล้างแล้วก็ใส่กะละมังนั่งกินกัน เดี๋ยวช่วงบ่ายๆพี่เพนจะกินให้ดู <laughs> เนี่ยค่ะ มันก็สุกคาต้นอย่างนี้แหละนี่ เก็บได้เลย อันนี้ดูดิ มันโดนแมงวันทองเจาะหรือเปล่า เดี๋ยวพี่เพนจะกัดให้ดูนะคะ ว่าตัว ตัวด้านในเขาจะเป็นแบบไหน เนี่ยค่ะ เนื้อเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ เห็นไหม เนื้อสีเหลืองอลามเลย แล้วก็หวานอมเปรี้ยวนิดๆค่ะ อร่อยนะคะ แต่ว่าทำไมเด็กๆเขาไม่กินกันก็ไม่รู้ ทางฝั่งลาวเขาจะเอาข้าวเหนียวยัดใช่ไหมคะ ที่เขาเคยทำอ่ะ เดี๋ยวจะชิมก่อนนะคะ ต้องไม่เรียกชิมสิกินเลย เพราะมันกินประจำอยู่แล้ว ดกมากเลยค่ะ เต็มต้นที่บ้านพี่เพนเลย แต่เสียดายตรงไม่มีคนกินนี่แหละ ก็แต่ถ้าถ้าไปเมืองพี่เพนเก็บไปขาย ถ้าช่วงตลาดเปิดนะคะ พี่เพนเคยเก็บไปขายได้อยู่ค่ะ พอขายได้อยู่ อืม อมเปรี้ยวอมหวาน กิน เปรี้ยวจ้ะเปรี้ยวมาเก็บไปกินเยอะแยะเลยนี่ เอ่อคาดว่าเดือนเดียวมันจะร่วงหมดต้นนี้เลยนะคะ เพราะว่าเขาจะเร็วมากเลย แป๊บเดียวก็ร่วงหมดแล้วค่ะ มาดูร่วงเต็มพื้นก็ไม่มีใครเก็บเลย เสียดายเสียดาย เก็บไปให้ปลาดีกว่า มีอยู่ทุกที่ค่ะ มองไปตรงไหนก็มีแต่มะม่วง ยายีไม่กินสวายเจ๊กบ่ยายี ไม่กินสวายเจ๊กบ่ นะคะ อันแดงๆที่เพิ่งร่วงใหม่ก็ นะคะกำลังน่ากินเลย โอ้ยเสียดาย เสียดายจริงๆ ดูข้างในก็ยังมีอีก เดี๋ยวเพนจะเก็บพอที่จะไปขายก็พอ เอ้ย พอที่จะไปให้อาหารปลา <laughs> เดี๋ยววันเสาร์นี้เพนจะเก็บไปขายที่ตลาด ถ้ามันยังอยู่ยังไม่ร่วงหมดนะคะ ลักษณะเขาก็อย่างเงี้ยค่ะ เรียวเรียวรีรี เขมรเรียกสวายเจ๊ก ทางลาวเขาเรียกบายบุกอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้พี่เป็นสวัสดีค่ะ